ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือน หรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุง และป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำการ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 6 ค่ำเดือน 10 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง สวมใส่ผ้าไทย เศรษฐกิจไทยรุ่งเรืองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การใช้และสวมใส่ผ้าไทย เป็นการส่งเสริมและเผยแพร่อัตลักษณ์ผ้าไทย ให้ดำรงคงอยู่ ตลอดจนสนับสนุนการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า จากรากเหง้าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ สะท้อนให้เห็นบริบททางสังคม และวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ ด้วยการถ่ายทอดหัตถกรรม ผ่านผ้าทอจากบรรพชนสู่คนรุ่นปัจจุบัน การเผยแพร่ผ้าพื้นถิ่นไทย จึงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบในวงกว้าง ต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อรายได้ของผู้ประกอบการผ้าในท้องถิ่นชุมชน ซึ่งเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ดังนั้นการรณรงค์กระตุ้นให้เกิดค่านิยมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าทอพื้นเมือง จะก่อให้เกิดรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง หากคนไทย 35 ล้านคน ร่วมใจสวมใส่ผ้าไทย สัปดาห์ละ 2 วัน จะทำให้มีการซื้อผ้าคนละ 10 เมตร เกิดความต้องการผ้าไทย 350 ล้านเมตร ราคาเมตรละ 300 บาท คิดแล้วเป็นมูลค่าถึง 105,000 ล้านบาท คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 เห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยรณรงค์เชิญชวนคนไทยสวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า รากเหง้าจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ซึ่งการรณรงค์กระตุ้นให้เกิดค่านิยม การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าทอพื้นเมือง สามารถก่อให้เกิดรายได้ กระจายสู่ชุมชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ช่วยเหลือเศรษฐกิจไทยได้อีกประการหนึ่ง ขณะนี้กระแสใส่ผ้าไทยใครว่าเชยกำลังมาแรงค่ะ หลายคนก็นิยมหันมาใส่ชุดผ้าไทย หรือชุดผ้าพื้นเมืองกันมากขึ้น เนื่องด้วยกระแสดารา เซเลบ คนดัง ต่างยกทีมเป็นแบบอย่างที่ดีในการใส่ชุดผ้าไทยให้เห็นกันเยอะมาก ทำให้สามารถเปลี่ยนทัศนคติ และปลุกกระแสคนไทยให้เริ่มหันมาสนใจสวมใส่ชุดผ้าไทยกันมากขึ้น ประกอบกับการจัดกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ปี 2560 ถึง 2564 กำหนดแผนยุทธศาสตร์ แผนวิสาหกิจ ปีส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดผู้หญิง มีแคมเปญ นุ่งสยาม 3 ฤดู ภายใต้แนวคิด ซื้อผ้าไทย ใส่ผ้าไทย เที่ยวเมืองไทย ทำให้คนรู้จักผ้าไทยในมุมมองใหม่ ในรูปแบบทันสมัย พร้อมเสนอการท่องเที่ยวแบบลึกซึ้ง เข้าถึงประสบการณ์ท้องถิ่น ได้เรียนรู้วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น และจับจ่ายใช้สอย ซื้อผ้าในท้องถิ่นมากขึ้น โดยกลุ่มเป้าหมายเจาะตลาดผู้หญิงที่มีกำลังซื้อ รักสวยรักงาม ชอบช้อปปิ้ง ขณะที่เทรนด์คนรุ่นใหม่ มุ่งสนใจผ้าพื้นถิ่น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งที่ได้มากกว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ คือยังได้สนับสนุนแบรนด์ชุมชนที่เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพที่กำลังพยายามพัฒนาตัวเองให้มีชื่อเสียงอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น แคมเปญ นุ่งสยาม 3 ฤดู ชูการสวมใส่ผ้าพื้นถิ่นท่องเที่ยว อย่างฤดูฝน มาเมืองเลย จะสวมเดรสไหล่เดี่ยวผ้าขาวม้าจากแบรนด์ หยานัท บ้านไร่ม่วง จังหวัดเลย ก็สวยทันสมัย ซึ่งกิจกรรมในทริปเจ้าของแบรนด์ ก็ร่วมจัดเวิร์กช็อป เรียนรู้ผ้าไทย ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำ โดยประสานกับชุมชนทั่วประเทศที่เป็นแหล่งผลิตผ้า ซึ่งแต่ละกลุ่มมีการทอผ้าละเอียดอ่อน ลวดลายวิจิตรอลังการ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยลื้อ ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าทอคูบัว ผ้าลายลูกแก้ว ผ้าขาวม้า ผ้าปาเต๊ะ ผ้าไหมภูมิเรียง นำมาประยุกต์ตัดเย็บรูปแบบใหม่ ใส่ได้สวยเก๋ในชีวิตประจำวัน สำหรับการแมทผ้าไทยให้มีสีสันไม่น่าเบื่อหน่ายนั้น คุณกรรณิกาแสงจันทร์ สไตลิสต์แคมเปญนุ่งสยาม3ฤดู ได้แนะนำว่าผ้าไทยเหมาะสำหรับการตัดเย็บเครื่องแต่งกายทั้งชายและหญิง จะเป็นชุดเดรส เสื้อคลุม กระโปรง หรือกางเกง ดีไซน์เก๋ก็ได้ รวมทั้งเป็นชุดเที่ยวโดดเด่น แม้แต่เศษผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง มาปะบนยีนที่ขาด จากชุดจืดๆ กลายเป็นยีนเท่แบบไทยๆ หรือปะที่ขากางเกง พับขึ้นมาโชว์ สีสันลวดลายก็ดูสวยมากขึ้น เวลาไปเที่ยวถ้าอยากแต่งตัวง่ายๆ แบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้น แต่ถ้ากลัวธรรมดาเกินไป ลองหยิบผ้าไทยหรือผ้าพื้นถิ่น มาตกแต่งเก๋ๆ อย่างผ้าชาวเขา นำมาเย็บต่อกันกลายเป็นเข็มขัด หรือจะเปลี่ยนมาเป็นที่คาดผมผูกโบ ก็แล้วแต่แรงบันดาลใจ ใครมีย่ามใบเดิมๆ แค่นำผ้าชาวเขามาผูกผสม เพิ่มความเก๋ไก๋ ส่วนผ้าขาวม้าเมืองเลย เฉดสีเรียบๆ ลายตาราง สามารถนำมาแมทเป็นผ้าโพกศีรษะได้หลายแบบ เป็นได้ทั้งผ้าอเนกประสงค์ ผ้าคลุม ผ้าพันคอ ท่านผู้ฟังคะ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันส่งเสริม สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ให้ใช้และสวมใส่ชุดผ้าไทยเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน นอกจากจะเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อการสืบสานภูมิปัญญาไทยแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนการสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ให้เกิดขึ้นแก่ผู้ประกอบการในชุมชน อันเป็นนกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ กินของไทย ใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทย สวมใส่ผ้าไทย เศรษฐกิจไทยรุ่งเรืองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 8 กันยายน เป็นวันที่ 251 ของปี หรือวันที่ 252 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 114 วันในปีนั้น วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2479 ถนนสุขุมวิท เริ่มเปิดใช้เป็นครั้งแรก เริ่มตั้งแต่เขตคลองเตยในกรุงเทพ ผ่านจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราด วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2482 ประกาศให้มีการแสดงความเคารพธงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2497 มีการลงนามในสนธิสัญญาซีโต องค์การนานาชาติเพื่อความร่วมมือในการป้องกันการรุกรานโดยเฉพาะจากคอมมิวนิสต์ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกกำหนดให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปีเป็นวันการรู้หนังสือสากลตามมติที่ประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากประเทศต่างๆทั่วโลกว่าด้วยการไม่รู้หนังสือ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพอง ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง คำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด